น้อยก็อยากมาเบิ่งเพิ่นปั่นข้าวเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นปั่นข้าวกองที่หนึ่งพี่น้อง กองที่สองอยู่เทิงเถียงพุ่นลานข้าว สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวเดือนก็มาเบิ่งเพิ่นปั่นข้าวอยู่นาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่หากันแล้วเมื่อวานนี้ข้าวก็ได้เนาะก็เลยเพิ่นมาปั่นให้เลยก็ปั่นเลยพี่น้องหาก็ปั่นกองที่หนึ่งเนาะกองที่สองอยู่เทิงเถียงพุ่นเดี๋ยวสาวเดือนสิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งมาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิได้ข้าวจักสอบพี่น้องเอ้ย สิได้หลายหน่อยเพราะว่าข้าวก็บ่ค่อยงามเนาะปีนี้เนาะ น้อยก็อยากมาเบิ่งเพิ่นปั่นข้าวเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นปั่นข้าวกองที่หนึ่งพี่น้อง กองที่สองอยู่เทิงเถียงพุ่น ลานข้าว หัวยุ่งหัวยองพี่น้องเลยสุกรถไถรถไถค่ะ งานนี้ได้อ่าสิบเก้าสอบพี่น้องเลยอ่ากองน้อยๆนี่นะแต่กองใหญ่บ่ฮู้จักสิได้เท่าใดรวมๆแล้วอ่าสิได้ฮอดร้อยอยู่บ่ปีนี้ก็ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องก็ยังปั่นอยู่เนาะ อันนี้เที่ยวทำอิฐพี่น้องสิบปลายสอบคนเมื่อ ทางก็อยากยากๆแน่บ่อนห้วยบ่อนห้องหั้นนะ สาวเดือนก็สุกอยู่กับน้องนาง คนน้อยก็อยู่หนาวสบายดีครับ นบมือนบมือ นบมือ นบมือ เพิ่นบ่ได้ยินได้บอกนะ
ยกมือยกมือ
ทูซ่าเด้
จ้า
เออสาวนางกับทูซ่าสาวนางก็
สบายดี
คนเข้าเด้อเดี๋ยวมาแล้วลูก
เอาแล้ว
คนเข้าเมื่อ
เอาของเมื่อเลยแล้ว
เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องกับเพื่อนพี่แล้ว
เด้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อนกับพี่น้อง
<laughs> กำลังมืดซุ่มพี่น้องเอ้ยประมาณหกโมงแล้วนี่หาหกโมงเลย โมงครึ่งผู้ตะเวนก็งามๆแต่ว่าในกล้องมันบ่อยากเห็นเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายกล้องหลังให้เบิ่ง เป็นก็งามพี่น้องเอ้ยตอนค่ำๆมันแห่งอยากมืดกล้องสะเดือนเนาะ ขาเมื่อกลับบ้าน รถกะคาเขากะเฮียกินนี่ คนเขาต่อจากเมื่อวานนี้ได้สองเที่ยว มื้อนี้ก็หาก็ได้เที่ยวหนึ่งเนาะมื้อนี้ รวมๆแล้วหน้านี่อ่าได้ร้อยสอบแม่อ้วนเพิ่นว่าร้อยสอบร้อยกว่าสอบ ปั่นเบิดคืนเช้าแจ้งเลย บืนห้วยนี่ก็ยากเติบพี่น้องแก่เขา แต่งทางไปนำ สาวนกกะหากับคนเข้าขึ้น ยังให้สุดท้ายแล้วก็ได้ ปั่นคือสิปั่นมื้อนี้แหละเราก็ ทางการเป็นติดแน่พี่น้องขอโทษขออภัยนำ รถปั่นข้าวก็สิไปปั่นหน้าสาวนกต่ออีก รถติดแน่ แล้วอะไรดิ ข้าวปั่นแล้ว
โอ้ยมีตัดเยอะ
ข้าวเม็ดขาว
ตอนนี้มาแล้ว
ได้เพิ่นได้จักเป๋าเพิ่นได้นี่
ห้าเป่าครึ่ง
ได้หาเป๋าเครื่อง ได้ร้อยเต็มร้อย ร้อยสอบ ได้หาเป๋าเครื่อง ลงท่านี่บัดนี้ท่าที่สอง ท่าที่หนึ่งเกือบบ่รอด สิบสี่สิบห้าศอก แปลงทางไปนำพี่น้อง สันยากกว่านี้ เขาก็จะจักเหีย
เฮ้ยเบิ่งก่อนดู
ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นห้องเป็นห้องแบบนี้พี่น้องเลย แบบรถไถไปยาก อันนี้ก็สาวเดือนขุดไปน้ำนี่ จากไหนซ้ำนี้ ท่านี้ก็คือสิขึ้นสบายเนาะบัดนี้ ถ้ารอเบิ่งก่อนเพราะว่าแปลงใหม่กี้นี่ ตอนอาขาเมื่อนะแปลงใหม่ ห้องห่วยพี่น้องเลย พุ่นก็จะเป็นครัวทางหน้ากล้องสะเดือนบ่อยากแจ้ง น้ำก็ใสใสพี่น้องพู ถ้าสุกตัวนี้ก่อน สุกโนนตัวเทิงนี่ ที่นี่สูงแฮงอันนี้เราขุดลงนำ อึ๊บอึ๊บ บ่ขึ้นพี่น้อง อือ อึ๊บ ทางไปนำพี่น้องว่าย้านตกห้อง จะเป็นห้องใหญ่เติบเดะนี่บ่ได้ห้องน้อย เมื่อกี้นี่สาวเดือนซุก เกือบบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยผู้เดียว เบิดแรงเมื่อย ก็มันเป็นดินทรายแล้วมันอยากอ่าตีนทางหน้าคอดแล้วมันอยากล่มหั้นนะ มันคอดลงแรง ก็เลยบ่อยากขึ้น เที่ยวที่สองพี่น้อง อ่า เกือบบ่ขึ้นรถคา สาวเดือนซุก อ่าผู้เดียวขึ้นพี่น้องเบิดเหือเบิดแรง บรรยากาศ เขาเจ้าเริ่มแล้วนาหลายทุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย แปลนเตลิดอยู่ทางนี้บัดนี้ เบิ่งสาวเดือนให้ แปลนหมดแล้วเขาเจ้าแล้วหมดแล้วแถวนี้ ไวขนาด ขุดทางแปลงทางพี่น้อง แก่ข้าวแปลงไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย แปลงแต่พู้นมาฮอดพู้นแล้วก็เทิงอีกพี่น้องเอ้ยยาว แปลงผู้เดียวไผก็อยากเที่ยวซื่อๆหากบ่แปลง แปลงไปนำ เขาเจ้าก็เริ่มเที่ยวหลายแล้วแต่บ่มีไผแปลงเนาะ คือสาวเดือนแปลง เพราะว่าอยากเที่ยวสบายแหน่บ่นี้มันเป็นร่องกับเสียวย้านตีนรถตกลงนี่ ถมร่องเลย ร่องน้ำลงมานี่ หาก็ได้สองเที่ยวสามเที่ยวนี้ พอแล้วบ่นี่ ทางนี้อยากเป็นขุมอยู่ แต่ก็ได้อยู่พี่น้องไปได้ แต่ก็แปลงคักๆเพราะว่ามันอยากคารถก็ได้ ก็มันเป็นร่องย้านรถไถตกลงนี่ นี่บ่ได้ไถควัดนี่ เป็นดินทรายแล้วอ่ามันจะควัดเนาะแต่มันจะขึ้นยากแน่ เป็นดินทรายเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ควัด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 นี่สาวเดือนก็ซุกมาแต่พู้น บ่อยากขึ้นเนาะซุกทุกบาทยู่ทุกบาท นี่ก็แปลงจึงได้ส่ำนี้ทางนี่พี่น้องนี่เบิ่ง ใช่นี่นะ มันจะเป็นห้องทางนี้ห้องเลิกได้นี่ ห้องนี้เลิกขนาด แล้วก็ทางขึ้นไปนี่ก็เป็นห้องน้ำลงมาเป็นทรายลงมาพี่น้องสะเดือนก็ พากันขุดขุด ขุดถมห้องนั้นลงมานำ พอตอนนั้นน่ะเขาอยากไหลเนาะอยากตกพรขึ้นอันถือห้องถึงอย่างนี้กับเสียวในยัน รถตกห้อง ก็เลย ขุด ดินใส่น้ำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ได้ อ่าห้วยอันนี้เนาะนี่จะเป็นห้วยใหญ่ เอ่อชาวบ้านเพิ่นเอิ้นว่าห้วยวังยางเนาะพี่น้อง ห้วยวังยาง น้ำใสติ้งลิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยนะ เห็นฮอดโตปลาพุ่นแหละคันมีปลาเนี่ย แต่ว่าวังนั่นปลาสิหลายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้วังนี่ปลาบ่ค่อยหลาย น้ำก็ใสใส อันนี้ก็จะเป็นอ่าหาดทรายนี่ บางคนชาวบ้านก็ มา ขวยเนาะพี่น้องขวยเขียดทราย นี่ ขวย เพื่อเอาไปแกงไปเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเนาะหลายเมนูพี่น้องเอ้ย เที่ยวที่สามพี่น้องเที่ยวที่สามกลับไปเที่ยงหน้าก็สิ กินข้าวเที่ยงบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากข้าวเลย
เอาแป้งผมมีคนแป้งเลยเนาะ
เออใครก็บ่อยากแปลง เพราะว่าอยากข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยสิไป อ่าพักเที่ยงก่อน หอบนี้ก็ได้ ข้าวเขาเจ้าก็ยัง หลายเติบเนาะถึงบ่ทันแล้วก็ ข้าวเขาเจ้างามพี่น้องเอ้ยมีแต่หมากบ่มีหญ้า หนทางก็ได้ เที่ยวที่ห้าพี่น้องเรือไหลไคย่อยแดดแห้งแห้ง สาวนกกำลังปั่นพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิได้เข้าจักสอบปีนี้เนาะ แต่เก่าอ่าปีแต่เก่าแต่ก่อนก็ เพิ่นสิได้อ่าหลายกว่าสาวเดือนแต่ละปีหั้นนะ เพิ่นได้ร้อยปลายร้อยปลายสอบร้อยสี่สิบห้าสิบพู้นแหละแต่ละปี ปีนี้ก็คือสิได้ส่ำเก่าเพราะว่าสาวเดือนเห็นข้าวแล้วงามแรงพี่น้องมีแต่หมาก บัดนาสาวเดือนผัดอ่า เฟืองหลายกว่าหมาก เป็นมัดซื่อๆนะแต่ว่าหมากน้อยๆหมากน้อยๆหั้นนะ บรรยากาศ ตอนสองโมงพี่น้อง งามวิวธรรมชาติ อึ๊บ ชานี่แต่ก่อนอ่าเที่ยวก่อนนะก็สาวเดือนก็ได้ลงสุกพี่น้องเอ้ย โอ้ยใบไม้ อันนี้ก็ยันได้ลงสุกอีกอยู่นี่ เตรียมก่อนเด้อเตรียมโดดรถกัน ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ อึ๊บอึ๊บ โอ้ อย่าบ่ขึ้นเด้บ่นี่ โอ้ยได้โดดรถอันนี้พี่น้องเลย โอ้เกือบบ่ขึ้น โอ้ย นี่มันอยากควัดนี่พี่น้องนี่ นี่ คุมบักเลิกนี่ เกือบเพียงหัวเข่า โอ้ย กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ยคำทับไปนี่เนาะหกโมง โอ้ยเกือบบ่วิดคณาพี่น้องเอ้ยตกใจ
ตกใจเลย
เออคุณยายอ้วนก็ขี่ตอกตอก
ไอชีไอชีรถเลย
พี่อ้วนก็ขี่ตอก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 
ไอชีรถเลย
แล้วหลายแล้วนะผู้ใดก็ได้พี่น้องเอ้ย อย่ารถไถคาเด้
ใส่ข้าเลย ใส่ไปก่อน ดู
ล้อแกรถรถแกล้อ
ไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปก่อนรถค่าแน่
ค่อยๆเด้อ
ไปก่อนเลย โอ้ย เดี๋ยวใช้รถไถไปก่อน
มืดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่
คือกดติดตามได้
ฮะ
ตามตาม
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
แล้วก็แชร์กันแล้วก็ติดตามเลย
โดยกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องแล้วก็
โอ้รถไถบ่ขึ้นใช่ไหมจ๊ะพี่น้องไปซุกก่อน